ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอย ช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนซ่อมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการดัดโช้คมอไซค์ของรุ่น Wave หนึ่งสองห้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วเป็นรุ่นคาร์บูเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการดัดกันครับ ถ้าโช้คแผงคอมาสภาพนี้ แล้วเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็บอกได้คำเดียวครับว่าเปลี่ยนใหม่ได้เลย แต่อันนี้เป็นของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวคาบูตัวเก่าเลยนะครับ ตัวนี้ครับ โช้คพวกนี้มันค่อนข้างจะใช้วัสดุที่คุณภาพดีครับ สภาพขนาดนี้ก็ยังสามารถดัดให้ใช้งานได้อยู่ครับ มันเหมือนจะดัดไม่ได้เลยอะผมคนดัดเองยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็มันไม่มีรอยฉีกเนาะไอ้แกนแผงคอมันไม่มีรอยฉีกเลยอะถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนี่ไม่เหลือแล้วครับ มันจะเป็นรอยฉีกรอยอ้าเลย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้มันก็ค่อยๆครับประคับประคองดัดไปครับ ขั้นตอนการดัดหยาบอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับ ใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ เพราะมันมันก็สภาพที่เห็นนะครับ มันมันเป็นค่อนข้างเยอะหน่อย คนส่งมาเขาก็รู้ว่ามันดัดได้ เพราะว่ารถเป็นรถ เป็นรถตัวเก่าครับ เป็นร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า ก็มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ เข้าสู่การดัดหยาบครับ ดัดให้ดูด้วยสายตาไม่รู้ว่ามันคดไปทางไหนก่อนครับ ขั้นตอนแรก แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงฉากของแผงคอนะครับสี่อย่างที่เราจะดัดกันวันนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับ ดัดหยาบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดัดไม่ถึงห้านาทีครับ ที่เหลือนี่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห ใช้เวลานานมากตัดไปวัดไปเล็งไปครับค่อยไล่ไป เล็งดูครับตรงไหนไม่ได้ ระนาบมันใกล้เคียงไหม แนวแกนโช้คแผงคอก็วัดเอาหน่อย ดัดไปวัดไปเล็งไปครับ วัดดูครับ วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูสิ เดี๋ยวเรามาเร่งน็อตกันสักนิดนึงครับ เผื่อว่า น็อตมันยืด ยืดเยอะซะด้วยนะเนี่ย ดัดเยอะมาก ฮะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูครับอะไรได้อะไรไม่ได้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะไปทางทางไหนกันต่อ ดัดฉากหรือดัดระนาบหรือดัดแนวแกนโช้คแผงคอ เดี๋ยว เก็บระนาบอีกนิดนึงครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับ เก็บระนาบอีกนิดนึง เช็คดูครับ ถ้า ยังไม่ได้ก็อีกทีนึงครับ ไม่มีปัญหาครับ ดัดไปวัดไปครับเช็คไป เช็คอีกทีครับ ระนาบได้แล้วเช็คเวอร์เนียด้วยครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คผ่านแล้วครับเดี๋ยวเราไป เก็บฉากของแผงคอครับรายการสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ อันนี้ท่านแท่นดัดแกนแผงคอนะครับ วันนี้ใช้แท่นดัดแกนแผงคอตัวใหม่ครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วลืม ลืมขั้นตอนตอนตอนก่อนดัดได้ไหมครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ ก่อนดัดหน้าตามันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก่อนดัดมันเหมือนจะดัดไม่ได้นะครับตอนนี้ มันเดินทางมาถึง เอ่อ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ฉากของแผงคอครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับรายการสุดท้ายครับ แต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ ยังไม่ได้ครับ งานก็มีแค่นี้ครับขาดเกินพอดีครับมีแค่นี้ครับ เกินก็เกินก็กลับหน้าดัด รายการสุดท้ายครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเอ้ายังอีกรอบ อ่ะมาเช็คดูกัน เมื่อแกนแผงคอมันได้แล้ว เดี๋ยวเรามา รีเช็ค ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆแล้วครับทีนี้ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดเลยครับ รีเช็คส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยครับที่ทำไปแล้วอีกหนึ่งรอบครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ